โอกาสมิ่งมงคล 3 มิถุนายนสดุดี พระราชสมภพพระราชินี ปลื้มเปรมปรี ในกมล ทะคือความร่มเย็น ดับทุกเข็น ไทยทุกคน ส่องสว่างกลางใจชน พ้นโพยภัยทั่วนครินทร์ อำนาจพระไตรรัตน์ ขจัดร้าย มาลายสิ้น ทรงอยู่คู่ภูมิน ครองแผ่นดิน นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต